รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ผมไอซ์ภัทรวิทย์บุญวัฒน์ครับ
สวัสดีค่ะ กุ้งธีรนันท์ป้องกันประเสริฐค่ะ
วันนี้นะครับเราสองคนก็อยู่กันที่สหกรณ์ออมทรัพย์ครูพระนครศรีอยุธยาจำกัดแล้วนะครับ
ค่ะ แล้ววันนี้เรามาทำอะไรกันคะน้องไอซ์
วันนี้นะครับเราสองคนครับก็จะพาคุณผู้ชมนะครับมารู้จักการทำงานของสหกรณ์ออมทรัพย์ครูตลอดปี 2564 ที่ผ่านมานะครับว่ามีการเปลี่ยนแปลงและพัฒนาการเป็นอย่างไรบ้างครับ
ค่ะ ถ้าท่านผู้ชมได้ฟังอย่างนี้แล้ว คงอยากที่จะทราบไปพร้อมๆกับพวกเราแล้วใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นไปพร้อมกันเลยค่ะ เอาละค่ะน้องไอซ์เราก็มาถึงจุดบริการของทางสหกรณ์ออมทรัพย์ครูพระนครศรีอยุธยาจำกัดแล้วค่ะ น้องไอซ์ค่ะน้องไอซ์อยากทานกาแฟหรือช็อกโกแลตหรือว่าเป็นคาปูชิโน่ดีคะ
ผมขอรับเป็นคาปูชิโน่ดีกว่าครับ
คาปูชิโน่นะคะ เดี๋ยวรอสักครู่ค่ะคาปูชิโน่นะคะ เรียบร้อย อย่างนี้เลยค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับพี่ผู้จัดการสาวสวยมากความสามารถของเราแล้วนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมต้องขอให้พี่ผู้จัดการนะครับ แนะนำตัวอย่างเป็นทางการอีกสักครั้งหนึ่งครับ
สวัสดีค่ะ น้องๆทั้งสอง พี่นางณัฐมนลักษณะโยธิน ผู้จัดการสหกรณ์ออมทรัพย์ครูพระนครศรีอยุธยาจำกัดค่ะ
ค่ะสหกรณ์ออมทรัพย์ครูพระนครศรีอยุธยาจำกัดเนี่ยดูแลพวกเราแล้วก็ดำเนินงานมาอย่างยาวนานเลยนะคะอยากจะให้พี่เนี่ยเล่าประวัติคร่าวๆพอสังเขปให้กับท่านผู้ชมได้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะ ก็สหกรณ์ออมทรัพย์ครูพระนครศรีอยุธยาของเราเนี่ยนะคะ ได้ก่อตั้งมาปีนี้เป็นปีที่ 61 แล้ว ก็คือเราเริ่มก่อตั้งเมื่อวันที่ 26 ธันวา ปี 2503 ตั้งโดยท่านศึกษา สาทรพดุงถิ่นนะคะโครงสร้างของเราก็มี3ฝ่ายนะคะมี3ส่วนนะคะก็มีคณะกรรมการซึ่งนำโดยท่านประธาน
ค่ะยินดี ค่ะ
มี 15ท่านนะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็มีทางฝ่ายจัดการก็นำโดยพี่มีทั้งหมด18ท่านเป็นพนักงานประจำเนี่ย16แล้วก็พนักงานจ้างเรา1คนแล้วก็พนักงานที่ทำเรื่องสวัสดิการสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์อีก1ท่านนะคะ
18ท่านค่ะ ค่ะ
ก็แล้วก็ในส่วนของตัวจักรสำคัญเลยนะคะของสหกรณ์ก็คือสมาชิก
ค่ะ อ่า
ที่เป็นเจ้าของสหกรณ์ตัวจริงแท้แน่นอนเลยเพราะสมาชิกทุกท่านเนี่ยได้ออมเงินไว้กับเรานะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วก็ตอนนี้เรามีสมาชิกที่อย่างที่เล่าให้ฟัง10,848 ท่านนะคะ
ค่ะ
เรานับถึงเดือนพฤศจิกาเนี่ยนะคะ
อือหือ
เรามีทุนดำเนินงานทั้งสิ้นนะคะสินทรัพย์ทั้งหมดที่เรามีอยู่ 9,000 กว่าล้านเลยนะคะแล้วเฉพาะทุนของสหกรณ์อย่างเดียวทุนของสหกรณ์อย่างเดียวก็จะมี
ค่ะ โอ้
5,900 ล้านบาทเศษนะคะ
อืม
ก็ถือว่าเยอะเนาะอะไรอย่างเงี้ยถือว่าณตอนนี้เป็นสหกรณ์ขนาดใหญ่เลยนะคะสินเชื่อเราก็มีเยอะอยู่นะคะ
เยอะเยอะค่ะ <laughs> ค่ะ
ก็ประมาณ 8,000 กว่าล้าน 8,700 ล้านนะคะแต่ว่า
อืม ค่ะ
สหกรณ์ออมทรัพย์ครูของเราเนี่ยนะคะไม่ได้มีแต่ว่ามีหนี้กับมีหุ้น
ค่ะ
ก็จะมีสวัสดิการหลายๆรูปแบบให้กับสมาชิกเหมือนกันนะคะ
อืม ค่ะก็เรียกได้ว่าครบวงจรนะคะ
ครับเรียกได้ว่ามีการจัดสวัสดิการอย่างจัดหนักจัดเต็มจริงๆนะครับเพื่อดูแลสมาชิกทุกคนอย่างรอบด้านจริงๆนะครับครับสำหรับวันนี้นะครับพวกเราสองคนต้องขอขอบคุณท่านพี่ผู้จัดการมากๆนะครับที่เสียสละเวลานะครับมานั่งพูดคุยให้ข้อมูลกับพวกเรานะครับขอบคุณครับ
ยินดีค่ะ
ค่ะแล้ววันนี้ต้องบอกว่าตื่นเต้นมากๆเลยนะคะที่วันนี้ค่ะเราจะมาร่วมพูดคุยกับบุคคลสำคัญอีกหนึ่งท่านนะคะเรียกได้ว่าเป็นบุคคลสำคัญและเป็นบุคคลต้นแบบของใครหลายๆคนเลยก็ว่าได้กับท่านไพศาลไหวฉลาดประธานกรรมการสหกรณ์ออมทรัพย์ครูพระนครศรีอยุธยาจำกัดเดี๋ยวเราไปร่วมพูดคุยพร้อมๆกันเลยค่ะ
และตอนนี้นะครับก็มาถึงคำถามที่เป็นหัวใจหลักของเราในวันนี้แล้วนะครับผมขอรบกวนท่านประธานนะครับช่วยเล่าผลการดำเนินงานตลอดปี 2564 นะครับว่ามีความโดดเด่นอย่างไรบ้างครับ
ครับตั้งแต่ผมได้รับเลือกการเลือกตั้งเข้ามาเป็นประธานสหกรณ์ออมทรัพย์ครูพระนครศรีอยุธยาเนี่ย ผมก็ได้ดำเนินนโยบายไปหลายเรื่องหลายประเด็นด้วยกัน นะครับเช่นอันดับแรกเลยผมก็ลดดอกเบี้ยนะครับจนถึงวันนี้เนี่ย ลดไป2ครั้งแล้วนะครับเข้ามาครั้งแรกก็ลดไป50 สตางค์นะครับแล้วเมื่อต้นเดือนนี้นะฮะต้นเดือนมิถุนาเนี่ยก็ ลดไปอีก25 ตังค์นะครับก็รวม2ครั้งลดไป75 สตางค์แล้วนะครับ อันดับที่2ก็เพิ่มวงเงินกู้นะครับจาก4ล้านนะครับเพิ่ม2ครั้งครั้งแรกเพิ่ม 200,000 นะครับเป็น4 ล้าน 2ครับ4 ล้าน 2 แสนครั้งที่ 2 เพิ่มอีก 300,000 นะครับ ก็เป็น4 ล้าน 5 แสนตอนนี้นะครับ ที่3นะครับอันดับที่ 3 ก็แต่งตั้งบุคลากรลงลายมือชื่อนะครับ แทนนะครับผู้ค้ำประกันครับก็เปลี่ยนแปลงเป็น ตั้งคณะกรรมการนะครับที่มีอำนาจลงชื่อในเป็นพยานเนี่ย80 กว่าคนนะครับซึ่งอยู่ตามอำเภอต่างๆ อันดับที่3นะครับก็ทำโครงการนะครับโครงการเอื้ออาทรนะครับ ย้ายหนี้จากออมสินนะครับมาไว้ที่สหกรณ์เรา นะครับก็ที่สำคัญที่สุดก็คือปิดธนวัฒน์ให้นะครับธนวัฒน์นี่ดอก20%นะครับลำบากมากนะครับก่อนเกษียณเนี่ย หลายคนก็คงลำบากใจเนื่องจากว่าพอก่อนเกษียณปั๊บต้องใช้หนี้เขาให้หมดให้สิ้นก่อนนะครับเราก็ปิดธนวัฒน์ให้ อันดับที่3ให้กู้สู้ภัยโควิดนะครับ2รอบแล้วนะครับตอนนี้2รอบรอบละ 100,000 2รอบรวมเป็น 200,000 ดอกเบี้ย 4.5 เหมือนกันครับ อันดับที่3นะครับเรา ปรับลดการถือหุ้นของการสมัครสมาชิกใหม่นะครับเดิมทีเนี่ยหุ้นต้อง 3% แต่ตอนนี้เราปรับเหลือ 1% นะครับส่งเสริมการออมให้น้องๆนะครับ ครับและนอกจากนี้เราก็ยังเห็นความจำเป็นนะครับของเพื่อนพ้องน้องพี่เรานะครับที่ต้องเดินทางไปโรงเรียนนะครับเพื่อที่จะเริ่มทำการสอนนะครับ เราเห็นว่าภัยของโควิดเนี่ยนะครับมันต้องมีการป้องกันนะครับการป้องกันที่จะช่วยให้เพื่อนพ้องน้องพี่เราเนี่ยปราศจาก โควิดนะครับก็ได้ทำการซื้อแมสครับแจกถึง2รอบนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือ เราได้ช่วยเหลือนะครับเพื่อนพ้องน้องพี่เราที่ติดโควิดเนี่ยรายละ 3,000 นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นสวัสดิการส่วนหนึ่งที่จะช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนของเพื่อนพ้องน้องพี่เรานะครับ นอกนี้เรายังมีโครงการนะครับเยี่ยมผู้ป่วยติดเตียงนะครับตามท้องถิ่นต่างๆนะครับซึ่งคณะกรรมการการมีส่วนร่วมเราเนี่ยก็จะสำรวจส่งมานะครับว่ามีพี่ๆนะครับผู้อาวุโสของเราเนี่ยได้ เป็นผู้ป่วยติดเตียงอยู่ที่ส่วนใดบ้างนะครับเราก็จะไปกันนะครับ นอกจากนี้เราก็ยังปรับปรุง การขึ้นลง ของ สหกรณ์เราเนี่ยยังมี3ชั้น และตรงนี้ผู้สูงอายุเราเนี่ย 50% นะครับก็เห็นถึงความลำบากในการขึ้นลงนะครับก็ตอนนี้ก็กำลังดำเนินการสร้างลิฟต์อยู่ คาดจะเสร็จในราววันที่ 5 สิงหานะครับ2565 นี้นะครับ และเรื่องต่อไปก็มีตู้กาแฟข้างล่างไว้บริการสมาชิกเราฟรีนะครับ บริการฟรีนะครับใครเข้ามาก็สามารถกินได้กดกินได้หลายเมนูนะครับมีคาปูชิโน่ มีลาเต้นะครับมีช็อกโกแลตนะครับก็อันนี้ก็อยากจะบอกเพื่อนพ้องน้องพี่เรานะครับว่าเข้ามาสหกรณ์นะครับ สถานที่อันนี้เป็นของท่านนะครับอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญที่สุดคือ เมื่อปี 2565 เนี่ยเราได้ ติดตามหนี้สงสัยจะสูญเนี่ย จาก 29 ล้านเนี่ยเราติดตามได้ 25 ล้านนะครับ ก็เรียกเชิญเพื่อนพ้องน้องพี่เราที่ประสบปัญหาเรื่องของ ขาดชำระการส่งเงินหรือว่ามีปัญหาอุปสรรคในการส่งเงินใช้ครับเชิญมาคุยกันพูดคุยผู้ค้ำผู้กู้มานั่งคุยกันหาทางออกร่วมกันเนื่องจากว่าสหกรณ์เนี่ยเป็นแหล่งนะครับเป็นแหล่งจะเรียกว่าพึ่งพาของพวกเราทุกคนก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นผมอยู่ตรงนี้นะครับเป็นคนที่รับอาสาเข้ามานะครับก็อยากจะดูแลเพื่อนพ้องน้องพี่เราให้มีความสุขให้มากที่สุดครับ ขอบพระคุณครับ
และตอนนี้นะครับพวกเราสองคนนะครับก็จะพาคุณผู้ชมนะครับไปพูดคุยกับผู้ที่มารับบริการนะครับเดี๋ยวตามไปเลยนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะก่อนอื่นนะคะ
สวัสดีค่ะ
ก็ต้องขออนุญาตให้ผู้ใช้บริการท่านนี้นะคะ แนะนำตัวเองให้กับพวกเราได้รู้จักกันก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อคุณครูกฤษณาบุญประคงค่ะ
ค่ะ ถ้าอย่างงั้นขออนุญาตสอบถามเลยนะคะว่าการมาใช้บริการในแต่ละครั้งของคุณครูเนี่ยค่ะ มีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
ค่ะสำหรับที่มาใช้นะคะบริการของสหกรณ์ออมทรัพย์ครูนะคะ ก็คือประทับใจตั้งแต่เริ่มแรกเข้ามานะคะการเข้ามาตั้งแต่แรกเนี่ยมีการจับบัตรคิวเป็นระเบียบเรียบร้อย
อืมค่ะ
เราไม่ต้องมารอคิวว่าเราจะได้นานแค่ไหนนะคะ
ค่ะ
พอเรารับบัตรคิวเสร็จเนี่ยเราก็ไปนั่งรอ ไปดื่มน้ำทานกาแฟ ซึ่งที่นี่มีบริการนะคะมีบริการที่ตู้กดกาแฟค่ะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็ถือเป็นความประทับใจอย่างหนึ่งเรียกได้ว่ามาใช้บริการเหมือนกับมาหาพี่หาน้องให้บริการที่ดีกับเจ้าที่รู้สึกอุ่นใจที่นำเงินมาฝากที่นี่
ผมชื่ออาจารย์สุวัฒน์ อุดมกิติ ปัจจุบันอายุ 78 ปี เกษียณมาเข้าปีที่ 18 สิ่งที่ผม ประทับใจ ก็คือ ปัจจุบันนี้เราได้ประธาน สหกรณ์ คนนี้ฉลาดและรอบคอบ ใช้คนเป็น ตรงนี้ ทำให้ ผมประทับใจ
ค่ะในส่วนของการบริการนะคะของสหกรณ์ออมทรัพย์ครูจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะก็ จากการที่ได้มาใช้บริการนะคะก็ บุคลากรทุกท่านก็มีการยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็มีการให้ คำแนะนำที่ดีค่ะแล้วก็สะดวกการทำงานก็รวดเร็วค่ะ
ครับก็สำหรับวันนี้นะครับเป็นยังไงกันบ้างครับ ผมก็ได้พาทุกท่านนะครับมารู้จักกับสหกรณ์ออมทรัพย์ครูพระนครศรีอยุธยาจำกัดแล้วนะครับ
ค่ะ เชื่อว่าคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่ชมพวกเราอยู่คงทราบถึงการเปลี่ยนแปลงตลอดระยะเวลา 1 ปี รวมถึงรู้จักสหกรณ์ออมทรัพย์ครูพระนครศรีอยุธยาจำกัดเป็นอย่างดีแล้ว
ครับสำหรับวันนี้นะครับผมไอซ์ภัทรวิทย์บุญวัฒน์
ค่ะ ดิฉันกุ้งธีรนันท์ป้องกันประเสริฐค่ะ
พวกเราสองคนต้องลาไปก่อนขอบคุณครับ
สหกรณ์ออมทรัพย์ครูรู้คุณค่า อยุธยาจึงโดดเด่นเป็นศักดิ์ศรี ความมั่นคงร่วมสร้างแบบอย่างมี สรรสิ่งดีดูแลแด่เพื่อนครู สร้างความสุขทุกสิ่งอันทันสมัย บริการใส่ใจให้เคียงคู่ ธรรมาภิบาลยึดหลักจักเชิดชู ร่วมก้าวสู่ชีวิตดีที่มั่นคง
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฝันให้ไฟ
ให้ชีวิต ได้มีแรงใจ ให้ดวงใจลุกโชนความหวัง
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฉันได้ไหม
ดังหยาดฝนบนฟากฟ้าไกล
ที่หยาดริน
สู่พื้นดินแห้งผาก